สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะ สิพาพี่น้องไปเอาตอครับไปเอาตอที่บ่าวไก่ เอามาเลี้ยงไว้นะครับแต่โดนๆพุ่นละครับพี่น้องแต่น้ำบ่ได้ขึ้นนะครับบ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะสิพาพี่น้องไปจูดเอานะครับไปเอากลางคืนครับบ่าวไก่บ่มีสุด กันตอนะครับก็ต้องใส่วิธีโบราณเฮานะครับพี่น้องผม ไปจุดเอาไปจูดเอานะครับจูดหั่งมันจังไรจังถ่ายพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่เด้อครับไปรอลุ้นกันเบิ่งว่าลูกมันจะหลายบอมันจะเต็มบอ ถ้าติดตามรับชมน้ำบ่าวไก่ครับผมไปครับลุยกันครับเว้าแล้วก็ลุย นี่ครับผมอุปกรณ์บ่าวไก่ก็เอาผ้า พันใส่ปลายไม้นะครับอยู่บ่สูงครับพี่น้อง แล้วก็น้ำมันครับ เป็นน้ำมันโซลานะครับ ไปเอาต่อ ไปครับอุปกรณ์ก็ง่ายๆไปเบิ่งห้างต่อกันครับผม นี่ครับพี่น้องผม ห้างต่อครับ วันนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อที่เอาหมูเจ้า นะครับห้างต่อ ใหญ่ๆเลยครับเอามาไว้เมื่อนั้นกับยายไผ่นะครับถ้าผู้ใดติดตามบ่าวไก่อาจสิเห็นสิฮู้นะครับว่ามาเอามาไว้เดี๋ยวแนวใดอย่างนี้มันก็ใหญ่แล้วครับพี่น้องผม มาถ่ายติดตามรับชมกันครับเดี๋ยวบ่าวไก่สิเตรียมอุปกรณ์ เอาเพิ่นซะก่อนนะครับ แนวอยากแนวกินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได วิธีเอากับบ่อยากบ่าวไก่กับบ่มีสูตรนะครับเอาแบบนี้ด้วยครับพี่น้อง ติดตามรับชมกันครับ ทำการเผาแล้วครับ เผาแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผม จังถาติดตามรับชมว่ามันจะมีลูกบอมันจะเต็มบอนะครับ ต่อหั่งนี่ เดี๋ยวถ่ายอีกจะเข้ากันครับพี่น้องจะเข้าไปเอาครับ มารับชมกันใกล้ๆครับพี่น้องผม อู้เสียละพี่น้องผมละ ดูกันครับ หลายอยู่ครับพี่น้องผม อู้ แกะเบิ่งครับแกะเบิ่ง แม่เป็นเซตเบิดหรอบ่ท่านบ่เซตเบิดนี่เป็นเรื่องเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ กระตุกบ่ยังดีกว่าครับ บ่เบิดครับบ่เบิดบ่เบิดพี่น้องผม เดี๋ยวอีกจักน้อยกันครับเห็นบ่ล่ะแม่มันบ่เบิดครับพี่น้อง ถ้ารับชมกันดีครับ ครับผมพี่น้องหลังจากที่เขาเผาแล้วจุดแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องผม นี่ครับ หนึ่งด่างสองด่างสามด่างสี่ด่าง ห้าด่างน้อยๆครับ ด่างที่ห้าน้อยๆไฟใหม่ดำปีๆพี่น้อง มีหยังบ่ห้าด่าง อุ้ยเมียเพิ่นก็หลายครับพี่น้องไฟยังทวนๆอยู่พี่น้อง โบราณเขาก็เอาแนวนี้แหละครับเพิ่นบ่มีสุดมีหยังไปเอา ก่อนป้องกันก็บ่ค่อยหลายบ่ค่อยมีนะครับ ก็มีแต่จุดเอาเผาเอานะครับ เดี๋ยว เบาไก่อยู่คนเดียวครับให้เบาไก่ เอาลงมาก่อนเด้อพี่น้องเบาไก่สิแกะเอาลงมาซะก่อนพี่น้องผม ผู้ละแม่เพิ่น สวยๆครับพี่น้องผม เดี๋ยวเบาไก่เอาลงมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมครับ นี่ครับผมเอาลงมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องผม อุ้ยเต็มครับนี่ มีแตลูกใหญ่ๆครับตัวใหญ่เลยผู้ละพี่น้องผม แม่เพิ่นก็มีหลายอยู่ครับ เต็มที่เลย แต่ว่าก็เซ็ตเบิดแล้วล่ะพี่น้องผม อุ้ย อุ้ยพุ่นน่ะมีเบิดผู้ด่างพี่น้องผม หลายอยู่ครับหลายอยู่หลายอยู่ อุ้ยยายไผ่ได้ขัวได้อ้อมแล้วพี่น้องผมบาดนี่ สวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวไก่เอาไปให้เล่าก่อนพี่น้องผม เอาไปหนึ่งแล้วก็แกะลูกนะครับ พี่น้อง ติดตามรับชมกันอีกครับ ครับผมพี่น้อง สรุปแล้วว่าได้สี่ด่างนะครับสี่ด่าง
ห่างหน่อยหนึ่ง
ยายไผ่ก็กำลังสี
หนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่งสักก่อนจังแกะพี่น้องมันจังบ่แตกครับ
อ่อนโตพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้แบบหลายอยู่ครับนี่นักโอนต้นนะครับนี่ นักโอนต้นเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่เท่าไรพี่น้อง ออกพรรษาแล้วมันก็จะถอดลูกนะครับก็สิบ่เท่าไรบ่เต็มครับพี่น้องบ่เต็ม แต่ว่าด่างนี่ก็มีแน่ครับก็หนักอยู่ธรรมดา ก็ถือว่าบ่ค่อยเต็มปานใดนะครับ พูดอะตัวนี้ก็คืออยู่พี่น้องพูดอะมีแต่ลูกอัน
หน่อย
ลูกน้อย
ลูกอ่อน
ลูกนอนครับลูกนางก็อยู่ขอบๆครับเพิ่นใส่นางใส่
มันสิแกะหนึ่งคนเด้อสัน
โปก นี่ยายไผ่สิแกะเป็นตอนเป็นตอนนะครับ แกะ
แกะหนึ่ง
หมองที่มันมีนะครับหนึ่งไงหนึ่งไง
ฮะ
หนึ่งไงไว้นะครับ
ไม่สิบอก
ไงไว้แล้วก็หนึ่งนะครับหนึ่งบัดเนี้ยมันสุกแล้วตัวมันก็จะแข็ง เฮาก็แกะมันก็แกะง่ายนะครับ
มันแกะง่าย
มันก็จะบ่แตกเอาจังไดจังถ้าติดตามรับชมตอน บ่าวไก่กับยายไผ่แกะนะครับ ว่ามันจะได้หลายบ่สิมี ตัวนางหลายปานใดถ้าติดตามรับชมมึงเด้อพี่น้องผมแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ หนึ่งแล้วครับส่วนหนึ่งพี่น้องผมไอทวนทวนเลยพี่น้อง ตัวแข็งกระดกกระดเลยครับ นี่ครับ นี่ตัวมันจะแข็งแบบนี้พี่น้อง ตัวมันจะแข็งแข็งแบบนี้ครับ
เอาเก็บที่นี่
นี่พี่น้องผม
เก็บนี่ก่อน
นะมาแกะครับอันนี้
นั่ง
วิธีแกะกับบ่ยากครับพี่น้อง
ใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่เก็บลูกมันใส่นี่
วิธีแกะเขาก็เอาอันนี้ออกก่อนครับพี่น้องขั้นนั้นถ้ามันใส่อันนี้เขาก็แกะอันนี้ออก แกะฟ้าละไงมันนี่ออกพี่น้อง ดึงออกแน่นะครับ ดึงออก ดึงออกแน่
ที่ป้องกันเพิ่น
ดึงออกแน่นะครับม้วนใส่เป็น
ป้องกันหนอน
ม้วนสิเป็นนางหรอครับม้วนนี่ เขาก็ดึงออก เดี๋ยว ถ้าเบิ่งด้วยครับ แกะออกให้เบิดพี่น้องตัวนี้ โอ้ยออกเป็นตอนซ่อนเถอะพี่น้องผม เด้อครับ
เอาเจือนโพน ฮอด
ฮ้อนครับฮ้อนหนึ่งแล้วไม่ไหมครับไอทนๆเด้อพี่น้องผม
กินลองมือกัน <laughs> อดบ่ได้ กิน
บาดนี้ขั้นเป็นแน่เนี่ยเคาะได้บาดนี้พี่น้องนี่ม้วนมันใส่นางครับเป็นตัวนางเคาะออกพี่น้องผม เคาะออกออกง่ายๆครับ ผุนพี่น้องคู่ขบขบ
แกะฝาละไงมันออก
น่าเรียบร้อยครับ
แกะฝาละไงมันออกพี่น้อง
เปลี่ยนไปลาย เอาต่อครับธรรมศาสตร์หากิน บ่าวไก่ก็ไปเอามาแต่แต่ห้างมัน
อ๋อหน่วยไข่นี่
บ่ทันใหญ่นะครับ ก็เอาไปไว้กับยายไผ่คันพี่น้องติดตามบ่าวไก่ก็สิฮู้อยู่หรอกว่าบ่าวไก่ไปเอามาจังใดแล้วก็เอามาไว้แนวใด เดี๋ยวให้บ่าวไก่กับยายไผ่แก่ไปก่อนเด้อพี่น้องผม
อ่ะ
มันสิโดนเวลาพี่น้องมันก็หลายอยู่ครับหลายเติบอยู่ กว่าสิแก่แล้วก็โดนเติบอยู่ครับพี่น้อง
สายอยู่ ตาสิแก่แล้วก็โดนเติบกูยัง
หวดแรกผ่านไปพี่น้องได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องผมพูดล่ะอุ้ย
สองคน
ได้หลายครับได้หลาย มีแต่ตัวงามมีหวดสองครับมีหวดสองกำลังจะแกะครับ
อืม
หวดสองก็มีแต่ลูกใหญ่ๆพูดล่ะพี่น้อง หวดสองครับอุ้ยพูดล่ะจานผ่านอยู่ครับพี่น้องผม
แต่หนามก่อน
เดี๋ยว ให้บ่าวไก่แกะอีกเบิ่งสักกัน ไปตอนซ่อนครับพี่น้องผมมีตัวโตใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆหาติดตามรับชมกันอีกครับ ครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ครับลูกนางมีแต่นางใหญ่ๆครับพี่น้องผมพูดล่ะ
อันนี้จะนั่งใหญ่ๆโปๆตอนสอนพี่น้องเอ้ย
จ้ะ ตาเหลี่ยมพอบ่พี่แว่อยู่ครับ
อืม
สวยๆครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่
ได้ไผ่ละอ่อนช้อนมันมันโตใหญ่
บ่าวไก่สิเคาะลง เก็บจานเลยครับพี่น้องผม
ขาวจูทู
เออมีแต่ตัวใหญ่ครับ ทั้งแกะทั้งกินเลยพี่น้องผม
กินพร้อมอิ่ม
แกะไปนำกินไปนำ
เพราะว่ามันสุกแล้วนะ หนึ่งสุกเหรอ ยังไปขวใส่เลือด <laughs> แซ่บเลยพี่น้องมาเด้อมากิน ปีละเทือ
ครับผมพี่น้องแบบงามครับมีแต่ตัวใหญ่ พูดอะแบบเป็นนาง ตุปุอยู่ครับโอ้ยงามงามพี่น้องผม
ไว้ที่เติมไว้ได้กินแล้วพี่น้องจ๋า
ได้หลายอยู่ครับได้หลายอยู่
หกโลน่ะคือ
เป็นกิโลอยู่เด้อครับนี่
โลได้เดียว
ได้หลายครับมื้อนี้ว่าสิบ่ได้หลายพี่น้องก็คือจัง บ่เต็มปานใดบัดแกะไปแกะมาก็หลายเข้าเต็มจานบักใหญ่เลยครับพี่น้องพูดล่ะ
ว่าเป็นจานหน่อยด้วยนั่น
สวดจานจานบักใหญ่เลยครับนี่
จานยักษ์เลย
พูดล่ะดากจานตึงเรื่องเลยครับได้หลายอยู่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องผมมีหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ
มามากิน
บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเอาต่อ
โอ้ยนักเด็กพี่น้องเลย
เอาไว้ถ้าอยากถ้ากินนะครับเพราะว่าก็ออกพรรษาแล้วย่านเพิ่นห่างย่านเพิ่นถอดลูกนี้นะครับ
ยังไม่ได้กิน
ก็เก็บเอามาไว้นะครับเอาไว้ถ้ากิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคน
เค้กกินผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ